สวัสดีครับพี่น้องครับพามาเดินตลาดอีกแล้ว ตับเต่ายังไม่มา
ยังนั่นเพิ่งจะต้น
มีแต่ลำไย
ขึ้นได้แค่นี้
ฮะ
ต้นสโหนขึ้นแค่นี้
โอ้สโน
สโหนท่วมหัวแล้วได้กินละ
ครับ
ทำไมเพาะใหม่เหรอ
มันไม่เพาะใหม่เรามันต้องมีต้นสโหนขึ้นใหม่
ต้นสโนมันตายแล้วมันขึ้นใหม่ โอเคไหมจ๊ะครับ ตลาดวังน้อย ตอนแรงๆ ตลาดวังน้อยนะครับ อืม ในบ้านจะไปซื้อเอา หวดนึ่งข้าวส่วนว่า หวดนึ่งข้าวนะครับ เรามาคอยดูนะครับว่า คนแต่งตัวสวยๆ หิ้วเอาหวดนึ่งข้าวนะครับ <laughs> เขาชื่อว่าผีบ้าสบอที่ว่า ผีบ้ามาจากไหนนอที่ว่า
ยังมาขายเลย
เนื้อ เนื้อเนื้อเนื้อเดินดูก่อนครับฝั่งนู้นก็มี
ทำเป็นเราม้วนตะกี้เราบ่ม้วนเลย
โอ้อันนั้นผู้เมย์นี่ลูก เออ เอาน้อยๆไม่หลายจะเอาไง
น้อยๆเนี่ยเศร้าบาทประมาณนี้
ไม่รู้เพื่อนซื้อหอดก่อนพี่น้องหอดนึ่งข้าว
ตอนนั้นซื้อมันห้าง เอาละสาว
สาวบาทดิ สาวบาท โอ้เนื้อพี่น้อง เนื้อสดๆเราลูกชายมาขายหนึ่ง เนื้อสดๆ อันนี้เป็นปลา ปลาเป็นปลาเป็นปลา ที่ซื้ออาหารสำเร็จไปกินพ่อมพี่น้อง ทานให้ถึง ไปซื้ออาหารสำเร็จไปกินเลย เราเดินทางเหนื่อยแล้ว เดินทางเหนื่อยมากแล้ว เห็ดไม่มีเห็ดตับเต่าไม่มี มะม่วงเบาโอ้โหมะม่วงเบา
มะม่วงบะโอ้งามเนาะ
มะม่วงเบา
เฮ้ พรุ่งนี้เอาอะไรไปไว้กินดีจ๊ะ
โอ้กินแมลงจากก้อนถั่ว เนี่ยกินแรงก็มีหามมื้ออื่นโลนี่
ตอนเช้า
โอ้ เฮ็ดหลาย เฮ็ดหลายพี่น้องเลย นี่เป็นร้านดอกไม้พี่น้องเลย นี่เป็นแตงโม ผลไม้
สตรอเบอรี่อันสองร้อยห้า
นี่ กล้วย
กล้วยกล้วย
ของกล้วยกล้วยนะครับ ของกล้วยกล้วย อันนี้เป็นกับข้าวกับข้าวนะฮะ โอ้
ไก่ ไก่
ตลาดวังน้อยเด้อพี่น้องเด้อ ตลาดวังน้อยตลาดวังน้อย ของหวาน
อันไหนเป็นตัวหนอน เอาขนุนด้วยดีกว่า
ของหวานพี่น้อง ของหวานอันนี้เป็นมะม่วง โอ้มะม่วงลูกเบ้อเร่อเลย
อาหารสำเร็จก็มีแต่ก้อย
เดี๋ยวต้อยลั่น ซื้อไปซื้อไปชิมจากถุงหนึ่งพอ ฮะ
แสบ
เออมาแซ่บก็ไปซื้อเนื้อพุ่นเอาเนาะมาเตะแล้ว
ขันเจ้าอยากเอา น้ำพริกบ่
โอ้ น้ำพริกไม่เอา ตลาด วังน้อย ยามมื้อแลงพี่น้องกับข้าวหลายตอนแลง อาหารสำเร็จรูปก็มีนะครับ
ไปหน่อไม้
เนี่ย
ร้านอ้อย หมดเท่านี้หรือว่าไอ้จะเอาหน่ออันน้ำพริกอันนั้นบ่
น้ำพริกเลยไม่ได้ว่าน้ำพริกที่ดิ
ไอ้ต้องอย่าง
เขาไม่ได้ว่าน้ำพริกอีกเลยเดี๋ยวนี้
คุณกวนอะไร
ก็กระเว้าไปซื้อนี่แหละ
เออไม่มีจริงๆเขาสงสัย
สงสัยขายดีเกิน ขายดีเกินนะครับ
ก็เหลือ
แต่ก่อน แต่ก่อนอยู่ร้านไหนเลย มองไหน นายมองบ่
อุ้ยเงินเฮีย
เอา เอามาหนึ่งบาท
อืม
เอาอะไรดี ไม่บอกล็อกนี่หรือล็อกนั่นบ่ ไม่มาแล้วครับร้านประจำไม่มาแล้ว ร้านประจำไม่มาแล้ว โอ้ กุ้งย่าง ตัวเบ้อเร่อเลยพี่น้อง
ตัวใหญ่เนาะ
กุ้งย่างนะ กุ้งย่างย่างกุ้งนะ ของกินหลายพี่น้องเลย ของกินเยอะนะฮะ
อยู่ฝั่งไหนก็ไม่รู้ค่ะ ปกติมันจะต้องตาม
ตามล็อกสิล็อกไข่ล็อกมันสิ
เลยจับตัวได้ทำได้หมด เดินเข้าไป เออเขาตื่นมา คุยตอนคืนนั้นบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปตอนไปตอน
อันนี้ก็ของทอด ไก่ทอด สุดท้ายได้เมนูแล้วพี่น้องเลย เมนูตามใจเธอนะครับวันนี้ ตามใจเธอนะครับ เมนูตามใจเธอ เข่าหลายหลายพี่น้อง
นี่ไงค่ะอันมันเส้นที่เธอชอบ
ผัดวุ้นเส้นโอ้ข้าวพี่น้อง ข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็มีหมดนะครับ โอเคครับพี่น้องคลิปนี้เอาไว้สักนี้เนาะยังเหมือนกับข่าวกันคลิปหน้าพบกันไหมครับ สวัสดีครับ